I can bench press forty gold bars.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนและผู้เล่น RoV ทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาเล่น Gilder ใน lane Dark Slayer หรือว่า Off Lane นั่นเองนะครับผม พร้อมกับแนะนำไอเทมพลังแฝงและ rune นะครับผม โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ อย่างแรกที่เราจะลืมอธิบายไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ skill นั่นเองนะครับผมสำหรับ passive skill ของ Gilder นี่ครับผม ทุกครั้งที่โจมตีครบ สี่ ครั้งนะครับ จะทำการผลักศัตรูออกไป และทำให้ได้รับเกราะนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี เนาะ อีกทั้งนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ skill นะครับ หรือว่าใช้การโจมตีพิเศษเราก็จะได้รับเกราะนั่นเองเนาะ เห็นไหมครับ นี่โล่มันจะขึ้นมาวิ่งอ้อมตัวอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ skill หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ skill หนึ่งครับ พุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพบวกเวทผสมกันนะครับ แล้วก็ทำให้ได้รับการโจมตีพิเศษเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วน skill ที่สองครับ The Misser ครับ Gilder จะยิงทองไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ ก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง วินะครับผม หรือว่า หนึ่งจุดห้า วิเนาะ นี่นะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปเนาะ ไม่ว่าจะใช้ skill อะไรโดนหรือว่าโจมตีปกติอะครบครั้งที่สี่ก็จะทำให้ได้รับเกราะมานั่นเองนะครับ และยังผลักศัตรูได้ด้วยนะครับผม ส่วน ultimate ครับ Gilder จะสร้างทองรอบตัวนะครับทำให้ศัตรูติด stun ศูนย์จุดแปด วิทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะครับผม นี่ครับ ระยะก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ เมื่อเข้าใจ skill คร่าวๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาที่ไอเทมกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับไอเทมนะครับผม มันจะมีรองเท้าอยู่สองแบบให้เลือกนะครับ เพราะว่าเป็น choice เนาะ คือเราก็เลือกตามแบบที่เราถนัดหรือว่าเลือกตามรูปเกมไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะออกเป็น Flashy Boot นะครับ แต่กิเลตเกมก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับผม แต่ที่ผมเลือก Flashy Boot ก็เพราะว่ามันมีลด cooldown เนาะทำให้ผมใช้ skill ได้ไวขึ้น และสามารถเคลียร์ creep ได้ไวขึ้น นี่ครับผมส่วนกิล late game ก็มีกันสถานะแล้วก็กันเวทให้นั่นเองเนาะแต่ Flashy Boots ไม่มีกันเลยเลยนอกจากลด cooldown pure ๆนั่นเองนะครับ เรามาที่ไอเทมชิ้นแรกกันเลยครับผม Boomstick ครับบวกพลังเวทสองร้อยฟื้นฟู mana สามสิบต่อห้าวินะครับผมและบวกความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม skill ติดตัวครับเมื่อจะ เมื่อใช้ skill โดนศัตรูนะครับจะสร้างความเสียหายเวทนะครับผมบวกหนึ่งร้อยนะครับและโบนัสความเสียหายเวทบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม cooldown ห้าวิเนาะ ส่วนชิ้นที่สองครับ Diadem ครับผมมงกุฎเวทของเราเองบวกพลังเวทสองร้อยสี่สิบครับผมและบวกพลังเวทเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เราได้รับพลังเวทเนี่ยเยอะขึ้นอย่างมากเลยนะครับผม ส่วนชิ้นที่สี่ครับผม อ่าผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีชิ้นที่สามชิ้นที่สี่อ่ะผมตัดตัวนี้ออกก่อนจะได้ไม่ต้องงงเนาะ ชิ้นที่สี่นี่นะครับผมก็จะเลือกเป็น Staff of Nu นะครับเพราะว่ามีต่อก่อเวทนะครับผมทำให้เรายิง skill สองได้แรงขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราเล่นเป็น mage pure เนาะไม่ได้เล่นเป็นกึ่งแท้งนะครับ ถึงตัวมันแบบว่าจะใช้ skill แล้วได้รับโล่เยอะตามพลังเวทก็ตาม ส่วนชิ้นที่ห้าครับจะเลือกเป็นอะไรก็ได้เนาะแต่ผมบอกว่าออกสามชิ้นเนี่ยก็พอแล้วเนี่ย ส่วนชิ้นที่ห้าก็จะเลือกเป็นจะเลือกเป็น Apocalypse ก็ได้ครับจะทำให้เราผลักแรงขึ้นเนาะไม่ก็เป็นไอ้เจ้า Rhea Blessing แล้วก็เป็นออฟไม่ก็ Holy นะครับ Holy of Holy เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่พลังแฝงกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าพลังแฝงแล้วนะครับผมสำหรับเซตพลังแฝงที่ผมจะเลือกนะครับเป็นเวด้ากับโลคานั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็น Act of Sacrifice นะครับสร้าง damage เพิ่มเติมและ Blessing นะครับทำให้เราได้รับ โบนัสจากไอเทมเวทนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะและชิ้นใหญ่ครับ Holy Thunder นะครับผมซึ่งถ้าเราใช้ skill โดนหรือทำอะไรโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายเวทระเบิดขึ้นมาเป็นหนึ่งฮิตนะครับผม ส่วนชิ้นรองนะครับผมพวกพลังแฝงที่เหลือเนาะผมจะเลือกเป็น Raging Inferno นะครับก็การโจมตีปกติหรือ skill สร้างความเสียหายเวทห้าสิบต่อเลเวลบวกห้านะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส เอ ดี นะครับแก่ศัตรู cooldown แปดวิเนาะ ซึ่งกว่าตัวมันจะได้ยิง skill สองเนี่ยก็อันนี้ยังไงก็ได้ใช้คุ้มนะครับบอกไว้ก่อน ส่วนอีกชิ้นหนึ่งครับ Deadly Claw นะครับผมได้รับพลังโจมตีนะครับสิบไปจนถึงสามสิบแปดหน่วยนะครับและพลังเวท สิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด หน่วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่หน้า rune กันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า rune กันแล้วนะครับผม rune ที่ผมจะใช้เนี่ยเป็น rune เหมือนของซาต้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Desolate Spirit แล้วก็ Stay นะครับผม stat ของ rune ทั้งหมดก็พลังเวทบวกสี่สิบสองเจาะเกราะเวทแปดสิบแปดความเร็วเคลื่อนที่สิบความเร็วโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับเมื่อทราบทุกอย่างกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม ในหน้า draft นะครับฮีโร่ฝั่งเราครับ Gilder สลิมดีแรกฟลอเรนติโนเปน่านะครับส่วนฝั่งเขาแก๊กมากันก้าเอลสูวันเดอร์วูแมนและเซฟิตนะครับผมเกมนี้เราได้เป็นฟลอเรนติโน jungle นะครับ เข้ามาหน้าเกมกันแล้วนะครับก็เดินเข้าเลนเช่นเคยนะครับ ตอนแรกผมเกือบกดเผลอซื้อเม็ดโลมาแล้วแต่เปน่าเขากดก่อนนะครับผม ส่วนผมก็มา set item ใหม่ในหน้านี้เนาะก็เปลี่ยนเป็นรองเท้า Flashy Boots นะครับเพราะว่าต้องการลด cooldown จริงๆเนาะ ไม่มีอะไรมากครับวันๆของ offlane ตัวไก่ๆครับผม ฟาร์มอย่างเดียวครับ ตามที่บอกก็ว่าตัวมันเป็นตัวที่แบบใช้เงินเอ๊ะไปบอกตอนไหนวะแต่ช่างมันเถอะแต่ที่แน่ๆนะครับตัวมันเป็นตัว late game แบบ late มาก late แบบ late จ๋าๆเลยแบบอืมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เจน่าวันเดอร์เราก็กดสติกเกอร์ใส่กันสักหน่อยนะครับทักทายกันพอเป็นพิธีเนาะ จริงๆตัวเราสู้วันเดอร์ไม่ได้อยู่แล้วนะโดนแค่ skill หนึ่งก็เจ็บแบบอืมเจ็บมากๆเลยอะ <laughs> นะครับเราก็พยายามตอดเลือดเขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับก่อนที่เราจะลงไปเลนกลางเนาะ ดีเรกนะครับผมก็ลงไปเติมเพื่อนด้านล่างนะครับแต่เหมือนว่าจะ fight กันตรงหน้ามังกรนะครับผมนี่นะครับฟอร์เรนเราตัวเปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง fight กันอยู่นะครับเอลสู flicker ออกเข้าป้อมไปแล้วและก็ได้แก๊กไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ offlane ที่ดีนะครับอย่าลืมนะครับ การเคลียร์เลนกลางนั่นเองนะครับ หลังจากได้กลางแล้วนะครับแล้วก็กลับขึ้นบนเนาะแล้วก็เลือกทางที่ safe ที่สุดนะครับเผื่อวันเดอร์เข้ามาดักนั่นเองเนาะ ตัวเราที่เลือกออกบน Flashy Boots นะครับก็หนียากอยู่แล้วนะครับต่างจากวันเดอร์ที่มีซีซีนะครับ kite เราได้นะครับผม ของตัวเราทำให้เขาหยุดเฉยๆนะแต่ไม่เชิงว่า kite อ่ะเป็นการตอดอ่ะประมาณนั้น นี่ครับเราก็รีบลงมากลางนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้เงินนะครับผมก็พยายามต่อมากันกล้านะครับผมคิดว่าฟอเรนจะเข้านะตอนแรกแต่เขาไม่เข้านะครับกลับไปฟาร์มต่อ เดินทางเดิมเลยครับผมเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดครับ แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับเขาวิ่งถ้าเขาวิ่งมาดักนี่ก็ซวยเหมือนกันนะครับ มันมีอะไรทำครับฟาร์มไปวันๆครับฟาร์มเอื่อยเฉยไปครับฟาร์มแม่งตั้งแต่ต้นเกมอะ <laughs> ไม่รู้จะเอาเงินไปสู้กับเขาตอนไหน เหมือนดีแลกเขาจะไม่สนใจ creep เท่าไหร่นะครับเขาทิ้งให้เราเลยเนาะก็หวานหมูเลยครับแต่ก็ขอบใจดีแลกมากเลยครับที่ทำให้เรารวยเนาะขอบคุณครับ จริงๆผมจะกดรวมกลุ่มนะแต่มันไปโดน ultimate แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนลงไป gank ล่างสี่นะครับเซฟิตเข้าไปแล้วครับวันเดอร์บูแมนก็ไปเติมเนาะ แต่ตัวเรามันทำอะไรไม่ได้เยอะใช้ mana ก็เยอะนะครับใช้เงินก็เยอะใช้อะไรเยอะไปหมดเลยอะไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาดี อันนี้ผมก็บอกว่า mana หมดนะครับ ซึ่งก็ไปเติมไม่ได้เนาะกลัวเพื่อนแบบจะแบบโมโหว่าแบบเอ้ยทำไม offlane ไม่มาเติมเลยอะไรเงี้ย เนี่ย mana เหลือแค่ติ่มเท่านี้มันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วอะ ultimate ยังใช้ไม่ได้เลย แม้กระทั่ง skill หนึ่ง ความหวังน้อยๆของผมนะครับ ก็คือฮิวหลังป้อมนั่นเองเนาะแต่ว่ามันไม่มี กลับมาฟาร์มอีกแล้วครับ วนอยู่ loop เดิมอย่างนี้เลยครับผม loop นรกของ Gilder offlane นี่ครับ ต่อให้จะเป็น roam นะครับ มันก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับผม เรากับวันเดอร์ก็แทบไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ทักทายกันปกตินั่นเองนะครับผม นี่ก็ได้ตอดเขาไปอีกแล้วนะครับ แต่เหมือนจะไม่ได้ตอดอะไรเลยอะ <laughs> เบาไปไหนก็ไม่รู้ แต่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 อย่าลืมนะครับว่าตัวมันเก่ง late game นะครับผม อันนี้เราก็ขอฟ้าฟอเรนเนาะเขาก็ให้เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเขามากๆเลยนะครับ ที่ให้ฟ้าเรา มีแอบปาดอกใส่ด้วยนะเนี่ย <laughs> สรุปจะให้ไม่ให้เนี่ย แต่ก็ช่างมันนะครับ ได้มาก็ดีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามากลางต่อกันเลยดีกว่าครับดีแลกเขาก็เดินเกมได้โคตรจะดีเลยนะครับ แต่เหมือนว่าจะล่วงไปแล้วนะ เราก็พยายามยิงตอด offlane ฝั่งเขาไปเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆเนี่ยนะครับอ่า mage บางตัวเนี่ย ไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดชิ้นแรกเนี่ย ตัวมันก็เก่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลอริออนเนาะลอริออนไปออกอ่าอาโกนี่เนี่ย มันยังตอดเขาได้แรงกว่าตอนมันออกตัดเลือดอีกนะครับ แต่ถ้าตัวเขาเป็นตัวที่แบบว่าตัดเลือดต้นเกมไม่ใช่ดูดเลือดต้นเกมโหดเออ อันนี้ก็จำเป็นต้องออกเลยครับ ไม่ใช่แบบว่า เนี่ยจะออกอันนี้ก่อนนะ เก่งกว่าอะไรเงี้ย เราต้องออกตามทีมนะครับผม ก็เพื่อเอามา support ทีมนะครับ แต่ creep เข้าป้อมแล้วนะครับ ตัวมันเคลียร์ creep ช้า แต่ว่าถ้าอดทนแล้วเล่นได้เนี่ย ตัวมันก็โคตรจะเป็นตัวที่เก่งแล้วก็โกงตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการยิงตอดของมันเนี่ยแรงโคตรๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ Boomstick ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะสามารถยิงตอดฝั่งตรงข้ามได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าเรามีไอ้เจ้าอะไร Holy Thunder นะครับ ก็จะทำให้เราตอดฝั่งตรงข้ามได้แรงขึ้นเนาะ นี่ครับ ตะกี้นะครับจะเห็น damage ได้ว่ามันขึ้นมาเป็นสองจังหวะนะครับผมเป็น damage รวมประมาณประมาณเกือบพันสามพันสี่เลยครับ แต่จริงๆก็มันขึ้นเป็นสามจังหวะเนาะไม่ว่าจะเป็น Boomstick นะครับ แล้วก็ Holy Thunder นั่นเองนะครับผม ไม่มีนะครับก็ฟาร์มเช่นเดิมครับตามที่ผมบอกผมรู้สึกว่าผมจะพูดบ่อยเกินไปแล้ว ถ้ารำคาญก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม jungle แล้วก็ไป gank lane ล่างแล้วนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะตอดวันเดอร์นะครับ แต่ว่ายิงเบ้าครับ เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเกิด fight แล้วนะครับผมผมก็ยิงว่าวไปอีกรอบนึงนะครับแต่ได้นกมาเนาะไอ้ผมต้องรีบบอกแล้วเพราะผมคิดว่าผมมันน่าจะยืน fight กับเขาได้นานนะครับ แล้วก็เดอะมิเซอร์ตอดไปครับนี่ก็ผลักไปครับ ที่วันเดอร์เดินแยกไปเนี่ยนะครับก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่าง skill ว่าวนั่นเองนะครับผมและ creep ก็กำลังจะชนพอดีเนาะไม่ว่าจะเลนกลางหรือเลนบนนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราสี่คนเนี่ยกำลังออยู่นะครับผมนี่ผมขอเพิ่มเสียงนิดหนึ่งนะครับ อัดไว้เนาะ แต่ยังไงซะผมก็ลดเสียงในตอนอัดอยู่แล้วอันนี้ผมก็พยายามตอดวันเดอร์นะครับเขาเดินมารับ skill ผมงงๆเลยนะ ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะเดินมารับทำไมวะทั้งที่แบบตัวเรามันก็ช้าอะไรเงี้ยเห็นไหมยิงโดนอีกแล้ว อืม ฟึบว้าว ตัวเรานะครับยิ่งพลังเวทเยอะเวลาใช้ skill ก็ยิ่งได้ก่อเยอะเนาะตะกี้ก็ skill สองว่าวอีกดอกหนึ่งนะครับ เดอะมิสเตอร์ต้มเต็มเต็มหัว นี่นะครับเขาก็โรยแล้วนะครับจังหวะนี้ แต่เหมือนว่าเขาจะไม่ยอมกลับเนาะไปเอานกต่อ ผมยิงโดนนกนะครับไม่ได้ยิงโดนคนตะกี้ถ้ายิงโดนคนเขาน่าจะดุ้งอยู่นะ ทีนี้ผมก็พยายามจะเอาเขานะครับอ่า หมายถึงว่าเก็บคิวเขานั่นแหละ นี่เขาก็โดน Boomstick ตอดไปอีกนะครับผม คือ Boomstick นี่มันสามารถชิง damage เวทได้นะครับก็บึ้ม ตอนนี้วันเดอร์เลือดเขาเหลืออยู่หลอดกว่าๆแล้วนะครับถ้าผมยิงเดอะมิเซอร์โดนอีกครั้งนึงเนี่ยยังไงก็ไปหวันครับกลับบอ แต่ว่าว่าวตามเคยครับ เซฟิตเขามาเติมนะเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วนะครับก็รีบ flick ออกมาเนาะแต่เหมือนเซฟิตเขาจะ <laughs> เน็ตหลุดกระทันหันนะครับ แล้วก็พยายามเอาตัวรอดนะครับผมแต่ว่าวันเดอร์เขาจะไม่ยอมปล่อยนะครับโดนป้อมต่อไปอีกดอกหนึ่งผมก็ยิงเดมิเซอร์ใส่ก็เบ้าไปอีกดอกหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ที่ผมไม่ชัวร์ว่าเซฟิตเขาน่าจะไปแล้วเนาะ ผมก็ยิงเดมิเซอร์โดนวันเดอร์วูแมนนะครับแล้วก็เดอะเซสแล้วก็ผลักไปเนาะแล้วก็ตีธรรมดาเก็บสกอร์แรกไปได้นะครับผม แต่ว่าเซฟิตเขาดูเหมือนว่าจะยังไม่ไปนะครับ บุ้มว่าวอีกไปอีกดอกหนึ่ง <laughs> เขา Death from Above ว่าวเกือบทั้งหมดเลยเลยครับแล้วผมก็เก็บตัวที่สองไปได้เนาะ แต่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่เราเดินมาถึงเลนกลางเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับผมหาเงินหาตังค์ไป เหมือนว่าเพื่อนเราจะเล่นสี่คนตลอดแบบลืมกูแล้วเหรอเพื่อน <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันสิมาเล่นด้วยกันบ้างก็ได้นะฝั่งตรงข้ามนี่แทบไม่มาด้านล่างเลยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะแก๊งอย่างเดียวเนาะฟลอเรนติโนป่านี่แบบทีมผมนี่โคตรจะสุดจัดเลยนะครับผมเลยเหมือนมากันก้าเขาจะ หลงเลน หรือเปล่าวะ น่าจะหลงแหละเพื่อนเขาไปแล้ว มันมาเคลียร์กลางอะ ถ้ามันถ้าผมว่ามันเอาเวลาที่มันเดินมาตรงกลางแล้วไปเติมคนอื่นเขาอะผมว่าไม่น่าจะชนะไฟทีมผมนะ ก็ฟาร์ม creep ตาม step เดิมครับ จะพูดปล่อยไปแดดไม่ได้ครับว่าฟาร์ม creep เนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าผมน่าจะได้มา gank แล้ว ผมก็ได้ยิงต่อมากันกาเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าพอผมมี Boomstick กับ Diadem แล้วเนี่ย ผมยิงต่อมากันกาเขาแรงมากเลยนะครับ เลือดหายไปสองหลอดมั้งเดอะมิเซอร์ stun ไปแล้วครับ ตามด้วยเซตแล้วก็ passive เดอะทันนะครับ และสลิมตีธรรมดาเก็บไปได้ครับวันเดอร์วูแมนมา ulti ใส่นะครับ ผมก็เดอะมิเซอร์ใส่แก๊กและก็ฟิกล็อกนะครับผม แต่ทว่าแก๊กเขาก็กดล้านครับ เหมือนแก๊กเขาจะตายลงไปแล้วนะครับผมและสลิมเราก็กำลังไล่วันเดอร์ต่อนะครับ เอลซูเขาก็นั่งซูมอยู่นะครับ แต่ถ้าเขาไม่หลบเดอะมิเซอร์ผมเมื่อกี้เนี่ยผมมันนั้นได้เลยว่าเขาตายร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะครับผม และสลิมเราก็เก็บ triple ไปได้แล้วนะครับผมผมก็ยิงเดอะมิเซอร์ว่าวไปอีกรอบนึงและดีแลกเราก็เอาเซฟิตไปอีกแล้วนะครับผมเหมือนว่าฝั่งเขาเนี่ยจะเหลือแค่เอลสูตัวเดียวแล้วนะครับ ผมก็ทำการขอ buff ฟ้าเพื่อนไปนะครับ จังหวะนี้ ก็เก็บมาตามสบายนะครับผม แหมตะกี้ยังกันแลบเลยปะโถ ฝั่งเขาเกิดมาแล้วสองตัวนะครับผมเป็นมากันก้าเนาะอ่าเอลสูเราหมอบไปแล้วครับ อันนี้ผมก็ยิงเดอะมิเซอร์ไปนะครับผมตัวแตกเรียบร้อย ต่อจากนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ยืนต่ออยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็เอาป้อมครับ แก๊กเขาพยายามจะดูดนะครับ แต่กระโดดดีแลกเรา stun นะครับฟอร์เรนเราเจนทเมนดูเอลเข้าไปแล้วนะครับ และวันเดอร์ก็เข้ามาอยู่กลางดง หวังจะล้วงสลิมไปให้ได้ แต่เพื่อนเราทุกคนนะครับ สามารถปกป้องสลิมน้อยไว้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมคงต้องขอฝากช่องสักหน่อยแล้วนะครับผม เป็น signature ของช่องเรานะครับ <laughs> ว่าไปนั่นแหม ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนว่าจะมา set item เผื่อไว้เฉยๆเนาะ จริงๆผมก็จะเลือกเป็น R Blessing นะครับ แต่ว่าเพื่อนก็ได้จบบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็น rank con ประมาณ ยี่สิบสอง ดาวนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทำอะไรผิดใจใครไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติเตือนได้ด้วยความสุภาพนะครับผม โอเคครับ see you แล้วเจอกันครับทุกคน